ตอนนี้channel ผมก็ได้เดินทางมาสู่ 1,000 Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ สัญญาว่าจะทำคลิปให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมมีกิจกรรมแจกของเป็นเซต Modern Bank นะครับ ก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันนะครับ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Mr.suck HotHead นะครับ อยู่กับเกม Infestation The NewZ นะครับ วันนี้นะครับก็มาดักคนฟาร์มนะครับ EP ที่ 12 แล้วนะครับ ก็ไปชมกันเลยนะครับ ว่าผมจะดักคนได้ไหมครับ ก็ไปชมกันเลย เข้ามาก็เจอคนเกิดเลยนะครับ เขาหน้ายังไม่เห็นผมแน่นอน อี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 กระโดดไปไหน อ้าวเหี้ยค้าง ไปไหนจ้าคนไม่มีของจะยิงยังไงก็ได้เว้ย กูจะยิงยังไงก็ได้เว้ย สบายใจต่อให้ยิงกากอะไร แต่ก็ฆ่าได้อยู่ดี เดี๋ยวนี้ผมยิงไม่ค่อยโดนนะครับ ผมแม่งโคตรกากเลย เขาไม่มีของแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดักคนต่อไปกันเลย มาแล้วครับ ผมได้ยินเสียงคนโดนบอสตบนะครับ เดี๋ยวรอเขายิงบอสก่อนนะครับ ผมค่อยออกไป เหมือนเดิมครับ แต่เสียงเขาหายไปอีกแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว อยู่แถวนี้แหละ อยู่นั่นไง แอบก่อน หันหน้าไปทางนู้นสิ เขาขึ้นเหมือนขึ้นไปเช็คนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ เชี่ย มีคนเอาสไนเข้ามานะครับ มีคนยืนอยู่ตรงนั้นคนหนึ่งนะครับ เขาแอบอยู่ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มีคนเยอะแค่ไหน เขาน่าจะแอบสไนครับ เขาน่าจะมาด้วยกัน2คน แล้วก็มีคนเอาสไนเข้ามาดักฆ่าคนหนึ่ง อุ้ยเขามีสไนนะครับ
Surprise, motherfucker.
ไอสัตว์ของเยอะ รีบเก็บรีบดิสเลย เพราะว่ามีคนเอาสไนส่องอยู่นะครับคนหนึ่ง เก็บของก่อน เก็บให้หมด เก็บให้หมด คนนี้เขาโดนเหมือนโดนสไนส่อง เก็บตายนะครับ ไอ้เหี้ยถ้าผมรอดไปได้นี่ผมอิ่มเลยเนี่ย เอาบังเกอร์ตั้งก่อน ก็รอบนี้นะครับโคตรอิ่มเลยครับ เดี๋ยวผมขอดิสก่อนนะครับ มีคนมาแล้วครับ ผมได้ยินเสียงเขาโดนผีตบนะครับ รอเขายิงบอสก่อนนะครับ อยู่บนนู้นนะครับ
Surprise, motherfucker.
เรียบร้อย โรงเรียนจีน โอ้จะตายจะตาย
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
มีคนมานะครับ เขาถูกบอสตีนะครับ เดี๋ยวรอเขายิงบอสกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนตอนนี้
Surprise, motherfucker.
เรียบร้อย วู้ฮู้ ไอสัตว์คราวนี้จะไม่โดนบอสตบตายอีกใช่ไหมไอเหี้ย ไอสัตว์ที่เดิมเลยเนี่ย โอ้ยของเยอะพอตัวเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยเสียงบอลแม่งเสือกบัก เอาครับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับเกือบลืมนะครับตอนนี้นะครับผมได้ครบ 1,000 Subscribe แล้วนะครับถ้าใครนะครับที่ต้องการของแจกนะครับเป็นเซต Modern Back นะครับก็อย่าลืมกดเข้าไปเล่นกิจกรรมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะและความเห็นใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับบ๊ายบาย